สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลค่ะ คนลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรนะคะเรามาดูก่อนนะคะว่าวันนี้ในเดือนนี้จะมีดาวอะไรย้ายบ้างนะคะก็จะมีดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีพฤษนะคะในวันที่สองมิถุนายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที แล้วก็มีการย้ายอีกครั้งในวันที่ สิบแปด มิถุนายน เข้าสู่ราศีเมถุนในวันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ สิบห้า มิถุนา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที ดาวอังคารและดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันเดียวกันวันที่ สามสิบ มิถุนา ดาวอังคารโคจรย้ายเมื่อเวลาเที่ยงกับสองนาทีนะคะแล้วก็ดาวศุกร์โคจรย้าย เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะคะ คนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะตัวตนของเขาในเดือนนี้เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนกัมมะร่วมกับดาวคู่มิตรคือดาวอังคารนะคะก็ถือว่าชีวิตของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะเริ่มมีความเข้มแข็งแล้วนะคะศุกร์อยู่ในเรือนนี้ก็ศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนตนุลักษ์ด้วยนะคะ อ่าก็ถือว่า เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็มีแนวโน้มที่จะมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ ขนขวายในการทำงานได้ดีด้วยอีกทั้งมีคนคอยช่วยเหลือนะคะในเรื่องหน้าที่การงานอย่างเห็นเด่นชัดนะคะตัวตนของเราเนี่ยนะคะมีความเข้มแข็งและอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรอีกไม่พอเนี่ยนะคะมีดาวที่ส่งแสงถึงเนี่ยคือดาวพฤหัส ดาวศุภเคราะห์ใหญ่เนี่ยนะคะได้ตำแหน่งราชาโชคเล็งอยู่ ดาวราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคเล็งอยู่นะคะ แล้วดาวราหูนี่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยมองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ จะมีการทำงานหรือการลงทุนอะไรเนี่ยนะคะก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ ได้รับการช่วยเหลือได้รับการเกื้อกูลจาก มิตรสหายนะคะหรือกับผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าดาวพฤหัสก็เด่นเนี่ยนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ก็อยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรด้วยอยู่ในเรือนการงานเพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะคะถึงแม้อุปสรรคปัญหาอาจจะมีอยู่ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยนะคะคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดี โดยรวมนี่ถือว่าโอเคเลย ส่วนเรื่อง การเงิน การเงินนี้ก็คือดาวอังคารนั่นเองนะคะ ดาวอังคารก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่มิตร แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยนะคะ ดาวอังคารอาจจะได้ตำแหน่งเป็นนิดเนี่ยนะคะ ถึงว่า ถึงแม้ว่าจะอ่อนด้อยนะคะ หรือ ได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างจะเสื่อมไปหน่อยเนี่ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองเห็นว่าเมื่ออยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวราชาโชคเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ายังมีผู้ช่วยเหลือผู้เกื้อกูลนะคะ เพราะฉะนั้นรายจ่ายคุณเนี่ยนะคะ ถ้ามีเข้ามาเนี่ยอาจ อาจจะมีรายจ่ายปลีกย่อยเนี่ย เยอะอยู่ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ขาด รายรับนะคะ คุณก็ยังมีช่องทางที่ จะมีคนเกื้อหนุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็การงานให้คุณอยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมองเห็นว่าตัวคุณเนี่ยนะคะก็มีโชคนะคะ เรื่องความรักเพราะว่าดาวราชาโชคอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะ แต่ความรักของคุณเนี่ยนะคะก็อาจจะมีทุกข์หน่อยนะคะในช่วง ที่ดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนปุตตะ <coughs> อาจจะทำให้ มีความเครียด หรือความไม่สมหวังอะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีความรักในช่วงเนี้ยนะคะ แต่ว่า โดยรวมในในเดือนนี้เนี่ยความรักก็เหมือนกระชุ่มกระชวยขึ้นมานะคะ เหมือนดีขึ้นนะคะในเดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าดาวเสาร์จะอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าจะทุกข์ตลอดนะคะ ก็จะเป็น เป็นช่วงๆไปเป็นจังหวะไป แต่ก็ขอแนะนำว่า คุณก็มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ พบรักหรือว่าเจอคนที่ คุณ คุณรักคุณชอบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ว่าถูกใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่ามีโอกาสได้พบคนที่ เหมือนสะดุด ตาสะดุดใจหรือเหมือนว่ามีคนเข้ามาในชีวิตเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าคาดหวังความสัมพันธ์มากเกินไป ก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้อยู่ในแนวที่เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ทุกข์เกินไป แล้วก็เมื่อดาวย้ายแล้วก็ค่อยดูอีกทีนะคะว่า ความรักเรายังดีอยู่หรือเปล่า หลงเหลืออยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าหลงเหลืออยู่ยังดีอยู่ก็บางทีก็คือคู่ครองของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่กำลังดูอยู่ยังไม่ได้ลงเอยกับใคร ก็พยายามรักษาความสัมพันธ์เลี้ยงระดับให้อยู่ใน ระดับที่โอเคที่พอดีนะคะ อย่าคาดหวังสูงเกินไปนะคะ แล้วก็อย่ารีบร้อนเกินไปจะดีที่สุดนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุล โดยรวมเนี่ยถือว่าความสุขความสำเร็จเนี่ย ค่อนข้างจะมีสูงในเดือนมิถุนายนนะคะ หลังวันที่สิบแปดไปเนี่ย ใครคาดหวังตำแหน่งนะคะหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะ มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตได้โชคได้ลาภหรือได้อะไรที่ไม่ได้คาดฝันได้ด้วยนะคะในช่วง หลังวันที่สิบแปดไป แล้วก็ยังมองเห็นอีกว่า ช่วงนี้เนี่ยนะคะก็จะมี คุณก็อาจจะเกี่ยวพันหรือ มีซิกเซนส์เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้พรให้โชคให้ลาภคุณได้ก็เหมาะกับการไหว้พระ เหมาะกับการขอพรนะคะแล้วก็ปฏิบัติเพื่อที่เราก็จะได้สื่อถึงท่านได้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีเลยนะคะในเดือนมิถุนายนของคนลัคนาราศีตุลก็หวังว่าเป็นประโยชน์หวังว่าเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยแต่โดยรวมแล้ว เดือนมิถุนายนคนลัคนาราศีตุลนี้ ทั้งหน้าที่การงานทั้งการเงิน ไม่ต้องห่วงนะคะ งานใหม่ๆหรือรายได้เสริมใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีเข้ามาให้คนเลือกเยอะแยะเนี่ยแต่อุปสรรคปัญหามีอยู่นะคะ แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะส่วนงานเดิมๆก็มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้า คนที่ มีคู่อยู่แล้วหรือว่าเป็นสามีภรรยากันก็ ความสัมพันธ์ก็จะดีความสัมพันธ์ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้นนะคะก็ถือว่า คนราศีตุลนี้โชคดีในหลายด้านนะคะสำหรับคนโสดคนที่มองหาคนคุยหรือว่ากำลังมีแฟนอยู่ยังไม่ได้ลงเอยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์หน่อย มีโอกาสพบรัก มีโอกาสเจอคนที่เข้ามาในชีวิตแต่ก็อาจจะไม่ได้ถูกใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะคะแต่ก็มีโอกาสได้พบเจออยู่ แต่อย่าไปคาดหวังความสัมพันธ์ให้มากนะคะเลี้ยงระดับให้ดีๆ เพราะว่ายังไม่ได้ว่าเป็นจังหวะชีวิตที่จะลงเอยกับใคร แล้วแฮปปี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ต้องระมัดระวังไปนะคะอันนี้ก็เป็นบทสรุปให้ฟังอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะก็อย่าลืมสร้างกุศลในการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ